กลับมาอีกครั้งกับเกมเชี่ยนี่ทำให้กูรู้หลายอย่างว่าอะไรอะไรมันก็เป็นอะไรอย่างนั้นนะกูก็ได้ข้อมูลมานิดหน่อยมีดอย่าไปตัดไม้ทำไมอ่ะ เนี่ย เห็นไหมมันก็เท่ากันเลยเนี่ยขุดเอาไว้ขุดหินมันไม่ลองสร้างบ้านดูล่ะเริ่มต้นมาเขาให้สร้างบ้านนะเว้ยอ๋อเหรอการสร้างบ้านสินะของในตัวกูก็มีน่าจะสร้างบ้านได้นี่มันหลุมอะไรเนี่ยงั้นกูขอใช้เวลาสักพักละกันนี่เลยกูโคตรภูมิใจเสนอบ้านสุดยอดของกูมันโคตรสวยเลยเนี่ยทำไมประตูเป็นอย่างงี้วะเนี่ยของมาไว้ในบ้านดีกว่าโต๊ะคราฟมาเอาเผาก็ไฟ กูได้ขี้แก้วดูยังไงไม่ก็ขี้เกมเชี่ยนี่เขาเน้นไปที่การลงถ้ำใช่ไหมกูอยู่เป็นเกาะนี้มันมีถ้ำไหมเนี่ยไอ้เหี้ยคือการลงถ้ำครั้งแรกของกูจริงบางทีมันก็มืดเกินไปนะไอ้เหี้ยว่าไปเราสามารถคราฟแท่งไฟได้ใช่ไหมนี่ไงเอาขี้ไปผสมกับกิ่งไม้เราก็จะได้ขี้เรืองแสงเท่านี้กูก็สามารถลงถ้ำได้แบบไม่ต้องกลัวมืดอีกต่อไปนี่ไงโอ้โหขี้เรืองแสงเป็นสีเหลืองแรกเป็นสีดำไม่ใช่เหรอวะเราอยู่ในถ้ำนี่เราจะเจออะไรแบบนี้อะไรเนี่ยอะไรวะเนี่ยไม่ค่อยชัดเลยวะโอ้แร่ชนิดแรกใช่ไหมที่กูเจอในถ้ำวะเนี่ยเหี้ยเนี่ยขี้สมประกอบปกติกูก็ได้ขี้แบบเผาไม้ได้ขี้นี่กูขุดแร่แล้วกูได้ขี้ วัดของในเกมนี้มีการพังด้วยเหรอเนี่ยตะวันยามเย็นเตรียมตัวโดนตบตูดได้เลยเหี้ยตอนกลางคืนชิบหายแล้วช่วยด้วยในเมื่อกูมีบ้านสิมันจะไม่มีสิ่งมีชีวิตตัวไหนเข้ามาในบ้านกูได้อีกต้องปักแท่งไฟ ให้สวยงามขี้มาผสมกับขี้จะได้อะไรเนี่ยกูก็ไม่ได้เหี้ยอะไรเลยไปย่างเนื้อกินได้ใช่ไหมแดกแม่งเลยแล้วกันอะไรเนี่ยกูติดอะไรเนี่ย ช่วยด้วยอ๋อหิวเดี๋ยวนะมึงแดกเนื้อเน่าแต่มึงหิวเนื้อเน่าอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอแดกอีก ดีเชี่ยสัตว์ประหลาดตัวไหนเข้ามาในบ้านกูได้แล้วใช่ไหมเดี๋ยวนะ อย่าบอกนะที่กูกินเนื้อเมื่อกี้ก็คือไอ้เชี่ยเนี่ย คือว่าอร่อยอยู่แดกอีกรอบแล้วกันลองใช้สั่งที่บอกมาดิให้เขาบอกว่าถ้าเราใช้ไอ้โหมดเที่ยนี่เราจะอมตะใช่ไหมไหนอมตะวะเฮ้ยเลือดกูหายโอ้โห เท่านี้กูจะไม่ขาดแคลนไม้ละโอ้โหได้ไม้มาเต็มเลย โอเค perfect ละทำหลังคาด้วยดีไหมเนี่ยไม่ต้องหรอกไม่จำเป็นเป็นคำสั่งเหี้ยอะไรไว้สัตว์ใช่ไหมโอ้โหเป็นคำสั่งที่ดีชะมัดเลยนี่ก็เหี้ยอะไรสัตว์